สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับเพจแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ ค่ะวันนี้เดี๋ยวแค่เลจะพาทุกท่านมาทำเมนูซี่โครงไก่ทอดพริกแกงเมนูง่ายๆ ประหยัดประหยัดนะคะซี่โครงไก่วันนี้ใช้ทั้งหมด 5 โครงเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องนำซี่โครงไก่เนี่ยมาสับให้เป็นชิ้นๆนะคะ 1 โครงเนี่ยก็สักประมาณ 6-7 ชิ้นค่ะ ชิ้นไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกิน หรือชอบชิ้นขนาดไหนสับตามชอบได้เลยนะคะ ถัดไปค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาผสมเนาะใส่พริกแกงลงไปค่ะ ค่ะเราก็เป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ อันนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่อันนี้จะเป็นผงชูรสนะคะ ครึ่งช้อนจ้า เป็นช้อนสั้นช้อนแกงกินข้าวนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายทั้งหมด 1 ช้อนค่ะ ส่วนผสมแค่เลไม่มีให้เพื่อนๆเป๊ะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองชิมก่อนที่จะนำไปทอดเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนค่ะ โครงไก่เนี่ยเราใช้เยอะก็จะใช้พริกแกงเยอะหน่อยนะคะ
น้ำปลา
หลังจากที่คลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ลองใส่น้ำปลาลงไป ใส่ทีละนิดนะคะ แล้วก็ลองชิมดูค่ะ อย่าให้เขาเค็มเกินนะ เนี่ยค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบ จากนั้นค่ะก็เป็นแป้งทอดกรอบจ้า แป้งทอดกรอบเนี่ยเราใส่ไม่เยอะนะคะ ใส่แค่พอบางๆพอค่ะ แป้งทอดกรอบของยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ที่เรามีติดครัวไว้เลยค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวเราก็ จะนำไปทอดได้แล้วเนาะระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อน เมื่อน้ำมันร้อนนะคะ ก็นำซี่โครงไก่ของเราเนี่ยมาทอดให้สุกให้เหลืองได้เลยค่ะ นี่ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลืองแบบนี้เราก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันเรียบร้อยค่ะซี่โครงไก่ทอดพริกแกง เมนูประหยัดทำเองได้ง่ายๆ รับรองความอร่อยค่ะ ลองทำดูนะคะ